สวัสดีค่ะพ่ออ้วนค่ะ
เออ สวัสดี
ค่ะมาตามแนวทางกับพ่ออ้วนค่ะในงวดวันที่ 17 มกราคม 2568 คลิปนี้เป็นคลิปที่2โค้งสุดท้ายเนาะคุณพ่อเนาะ
เออ
ค่ะมื้อนี้ก็วันที่ 14 แล้วค่ะท่านผู้ชมมาตามคุณพ่อเนาะคุณพ่อว่าฝันแล้วฝันมื้อใดคุณพ่อ
ฝันคืนว่านนี่ละ
คืนวานเนาะเป็นวันศีลหน่อยค่ะท่านผู้ชมฝันช่วงเวลาใดคะคุณพ่อ
เออ ห่วยกลางคืนแล้วก็จักสิมันเวลาใดบุญ
จำเวลาบ่ได้เนาะ
เออ
แต่ว่าคืนวานนี่เป็นวันศีลหน่อยเนาะค่ะหรือเมื่อคืนนี่เป็นวันพระเนาะคุณพ่อ
เออ
เมื่อคืนเป็นวันศีลใหญ่ค่ะอ่ะเว้าสู่ฟังนี่คุณพ่อฝันแนวใดนอ
ฝันคือยังไปขายสิไปขายสิ่งขายของแต่ไปเช่าบ้านอยู่เป็นห้องแถวบัดนี้กำลังสิเฮ็ดกินง่ายกินแลงกินง่ายนี่แหละ
ค่ะ
เขาเราเอาไก่มาขายให้เขามาหาขายละขายน้ำห้องแถว
ค่ะ
บัดนี้เขาเราซื้อเอาแล้วตัวหนึ่ง100ถามเขา
อืม
เหลือสองตัวว่าสิเอาน้ำเขายักตัวละก็เลยฟ้าวขึ้นไปเอาเงินไปขอเงินมาซื้อไก่ว่าออกไป
ค่ะ
ขอเงินได้แล้วมาบัดนี้เหลือไก่สองตัวเขาบ่เหมาเอาเบิด
อืม
เขาเหมาเอาเบิดแล้วว่าซั่นเพิ่นถาผู้เดียวว่าซั่นจักน้อยเพิ่นก็ไปเอามาให้ว่าซั่น
อืม
ก็ถาเลี้ยวทางก็บ่เห็นคาดถาก็เรื่องสิหิวข้าวแน่
ค่ะ
ก็เลยย่างไปบอกร้านเขาขายแผงเป็นแผงตั้งคอยอกแยกๆอยู่น้ำมันนั่นล่ะไปบัดนี้ร้านตำบักหุ่งตำบักหุ่งโคกขายโคกจักไดน้องว่าซั่น
ค่ะ
โคกละ30 บาทบักหุ่งเฮิมว่าซั่น
อืม
ตำบักหุ่งเฮิมโคกละ30ว่าซั่น
ค่ะ
ตำให้ยักโคกแน่ว่าซั่นเพิ่นก็ตำผู้ชายดอกตำ
ค่ะ
ผู้เฒ่าผู้ชาย
อืม
ตำห่วยว่าเลี้ยวไปฟังนึงแม่นลูกสาวขายซุ่มปิ้งไก่ซุ่มอีหยังนี้แล้วกินนั่นละ
ค่ะ
ก็เลยย่างไปหัดกอดย่างไปหาลูกสาวเพิ่น
อืม
ไปมันก็คือยังนั่นนี่เด้มันก็เฟื่อเด้บัดนี้ฮะได้ต่อยด้วยต่อยง่ายว่าต่อไป
อืม
ก็เลยติดใจมันโอ้ตำฮุกแล้วสิเอาอีหยังอีกน้อซั่นย่างเลาะลานมันอยู่
ค่ะ
ก็เลยเฮ็ดดึงป่า เห็นดึงปลาบ่ได้ดึงปลาก็สิเอาปิ้งไก่ล่ะเด้อว่าคิดได้ใจว่าต่อไปความฝัน
อืม ค่ะ
บัดนี้ เขาปลูกหนึ่งปลามาก็ว่างไว้เป็นถ้วยเป็นถ้วยก็หยิบซีเบิ่งนั่นล่ะ
ค่ะ
ห่วยมันพอกินอยู่ตัวนี่ว่าสิเอาดึงปลานั่นล่ะ แต่คือยังย่างไปหน่อยนึงนี่ล่ะกลับขึ้นมา มีอีนายนั่นมันเมาเอาเบิดแล้วว่าซั่น
อืม
โอ้ยว่าเลยบ่ทันทำนองว่า ถามราคาก็บ่ทันถูกจัก
ค่ะ
มาดี ก็เลย กำลังว่าสิเอาปีกไก่นำอีนายนั่นล่ะอีน้ำอีผู้สาวนั่นล่ะ
ค่ะ
บ่ทันได้เอาซับดอกก็เลยมาต่อยเอาตำบักหุ่งเงิน ตำบักหุ่งก็ห้อยไว้สูงๆบัดนี้ก็เลยมาต่อยเอาตำบักหุ่งก่อน
อืม โอ้
มาต่อยลงว่าถุงหนึ่งว่าตำบักหุ่งปนบักทั่ว
อืม
ห่วยมันบ่แม่นตัวแต่เป็นตาแซ่บแท้ล่ะ ว่าสิลักเอาความบุละ
ค่ะ
ผู้ชายผู้หนึ่งมาดึงแขนด้วยว่าลักของบอกว่าซั่น
อืม
ห่วยบ่แม่นว่าซั่น ซื้อสั่งตำบักหุ่งแล้วเราเอาห้อยไว้นี่ว่าซั่นกำลังหาแนวมาต่อยเอาว่าซั่น
ค่ะ
บัดนี้ เราตับให้แล้วเราห้อยแล้วก็คือยังไป หาคอกหมูคอกไก่แล้วอยู่พูดเหลียวเห็นพ่อรีบๆนี่ล่ะ ก็เลย หาแนวต่อยเอาอีกเลยบัด
ค่ะ
นี้ มารถมานั่นก็เลยว่าซื้อแล้วเพิ่นต่ำให้เพิ่นแขนไว้นี้ว่าซั่น
อืม
มันก็หมอนั่นก็เลยว่าเอาเลยว่าซั่นเอารถเอารถซั่นว่าซั่น
โอ้ ค่ะ
ก็เลยต่อยได้ต่ำบักหุ่งแล้วก็ ว่าที่กลับมาเบิ่งปิ้งไก่ตะเบียนั่นล่ะ ก็เลยบ่ทันได้ จักเป็นจังไดปิ้งไก่ได้แต่ตำบักหุ่ง
อืม
ตำบักหุ่งคกเท่าไหร่30 บาท กับใบร้อยอยู่หั่นล่ะ
ค่ะ
บ่ทันได้ให้เพิ่น
อืม
ว่าเหลือนั่นก็สิซื้อให้มันเบิดร้อยรถในใจ
ค่ะ
บ่ทันได้ซื้อซ้ำได้แต่ตำบักหุ่ง30 บาท
อืม เงินก็บ่ทันจ่ายเขา
บ่
อืมแต่ว่าหูราคาแล้วว่า30 บาท
เออเออ
ได้ส่ำนั้น
เออ
บาดนี้จั่งใดต่อหูเมื่อเลยบ่หรือแนวใดคุณพ่อ
เออก็ไปก็เบื่อแหละ
อืมค่ะก็ถือว่าคุณพ่อนี่จำความฝันได้แม่นค่ะท่านผู้ชมเรื่องราวความฝันของคุณพ่อนี่น่าฟังเนาะค่ะ ส่วนมากเนาะค่ะพ่ออ้วนนี่ถ้าฝัน ว่า หูราคาหรือว่าได้ตัวเลขนี่มักสิเข้ามักสิมาเนาะคุณพ่อเนาะ
เออ
คลิปนี้โค้งสุดท้ายเนาะค่ะคุณพ่อ ฝันว่าได้ราคาตำบักหุ่งเนาะหูราคาเขาบอกมาว่า30
เออ
บาทเนาะค่ะพอตำแล้วนี่เอาขึ้นไปไว้อยู่เทิงๆพุ่น
ห้อยไว้สูงๆเออ
ไปห้อยไว้สูงๆพุ่น สิบ่เป็นเลขบนบ่ล่ะคุณพ่อ
ก็จักว่านี่แหละ
เพราะว่าเขาตำแล้วเขาเอาไปห้อยไว้เทิงพุ่น
เออ
เนาะค่ะก็อย่าลืมติดบนไว้เนาะคุณพ่อเนาะ
เออ
ค่ะแต่ว่าคุณพ่อได้ต่อยลงมาอยู่แม่นบ่
ต่อยลงมาเอา
ต่อยลงมาก็สิบนล่างเนาะค่ะเอ้า แต่บ่ฮู้เนาะค่ะว่าสิเป็นบนหรือล่างเนาะคุณพ่อเนาะ
อืม เออ
แต่ว่ากับแปลกๆค่ะก็ฟังเอาค่ะท่านผู้ชมฟังเอาแล้ววิเคราะห์เอาเนาะค่ะว่าสิเป็นเลขบนหรือเลขล่างเนาะค่ะ แนวทางบัดนี้คุณพ่อคิดว่าเป็นตัวใดแน่
ก็มีตัวเดียวนี่แล้ว30นี่ละ30 บาท
30 แคนๆเลยแม่นบ่คะ
เออ เออ
ขอถามคุณพ่อว่า ผู้ชายคนที่ตำบักหุ่งให้นี่เป็นผู้เฒ่าหรือผู้หนุ่มเป็นผู้เฒ่า
ผู้เฒ่า อืม
สิบ่930บ่
ก็จังว่านี่แหละ
เพราะว่าเป็นผู้เฒ่าตำให้แล้วก็บอกราคาพร้อม
อืม อืม
ผู้เฒ่านี่เป็นผู้เฒ่าผู้หญิงหรือผู้ชาย
ผู้ชาย
เป็นผู้เฒ่าผู้ชาย
อืม
เนาะค่ะผู้เฒ่าผู้ชายถ้า 3โตก็
บ่หก บ่หกก็เก้านี่ละ
ค่ะบ่6กับ9แม่นบ่คุณพ่อ
อืม
3โตแม่นบ่บ่ 630กับ930เนาะ
เออ อืม
ค่ะ2โต30แขนๆก็อย่าลืมตัดเลนเนาะคุณพ่อ
อืม
ค่ะ แล้วก็ คนที่มาดึงคุณพ่อนี่ว่าคุณพ่อนี่มาลักตำบักฮุงนี่ เป็นผู้ชายหรือเป็นผู้หญิง
ผู้ชาย
เป็นผู้ชายเนาะ
เออ
มาดึงแต่ว่า เป็นผู้เฒ่าหรือผู้หนุ่ม
กลางคนนี่แหละ
วัยกลางคนแสดงว่าบ่ทันเฒ่าเนาะ
อืม อืม
ค่ะ ในความฝันของคุณพ่อนี่ คุณพ่อเข้าไปนี่มันเป็นหมู่บ้านบ่หรือเป็นแบบใด
เป็นคือยัง ไปบงไปอยู่คือยังห้องแถวขายของ
อืม
ขายไปเช่าขายของเราไป
ค่ะ
บัดนี้ กับละสิย้ายออกดีนะหั่นละกินข้าวแล้วก็สิพากับเบี้ยย้ายหนีแล้ว
ค่ะ
ขึ้นรถขึ้นหยังหนีแล้วว่าซั่น บัดนี้ เขาซุมมาใหม่หั่นก็มีเด็กเด็กเด็กน้อยโอ้ยหลายเด็กน้อยนะเด็กน้อยแบบบ่พอนะเป็นเด็กน้อย
อืม เป็นดาวสิบ่คะคุณพ่อ
บ่เป็นเด็กน้อยแบบอันกระเลิงนะเป็นแบบคือคนบ่เต็มร้อยนะ
อืมค่ะ
อันละเต็มอยู่ โอ้คัน กูบ่หนีก็ เด็กน้อยผู้ดีบ้าผู้ดีแล้วหลานกูได้มีผู้เล่นนำว่าซั่นคิดในใจ
อืม ค่ะ
ก็ เลยเขามาขายไก่ล่ะ ก็ตัวละ100น้ำห้องแถวซุมมาอยู่ใหม่ซุมหมู่นี่ล่ะ
ค่ะ
ผู้ยาผู้ยิ่งนุ่งสิ้น อีหยังแบบสิอาบน้ำ
โจงกระเบน
เต็มอยู่
โอ้คือคนสมัยโบราณ
กำลัง คือยังกำลังสิเฮ็ดแนวอยู่แนวกินนี่ล่ะ
อืม
บัดนี้ ก็เลยไปเอาเงินมาซื้อไก่บ่ทันเขา
อืมเขาเอาไปก่อน
เขา เหมาไปเบิดก่อนแต่เสียหมอนั่นสิเอาขึ้นมาส่งอีกอยู่
ก็คือเขาขายเบิร์ดล็อตนี่เขาสิเอามาขายอีก
เขาสิเอามาให้ว่าต่อไปเพราะว่า
ให้คุณพ่อถ่าแม่นบ่คะ
บอกเขาว่าสิเอาอยู่
ให้คุณพ่อรอแต่คุณพ่อรอบ่ไหว
เอ
ในความฝันคุณพ่อก็เลยหนีจากหมองหัน
อย้ำมาย่างออกมาทั้งหน้าห้องแถวเลาะหน้าห้องแถว
อืม ค่ะ
เขาขายตำบักหุ่งก็เลยถามมึง ตำบักหุ่งให้ได้โคกจักบาท30 บาทว่าซั่น
อืม
ตำบักหุ่งเคิม30 บาทว่าซั่น
ค่ะ
ก็บ่ปากว่าก็เอาตำให้แน่โคกนึงก็ว่าเท่านั้น
อืม แสดงว่าเขาสิให้ตัวนี้เนาะคุณพ่อเนาะ
ที่แม่น
ค่ะเขาสิให้ตัว30 บาทก็คือ 30
เออ เออ
กะกลับนำเนาะคุณพ่อเนาะ
เออ
ค่ะ3ตัวคุณพ่อให้930แม่นบ่คะ
เออ930 630นี่นะ
630ตัดเหรียญเอาเนาะคุณพ่อเนาะ
อืม เออ
เป็นแนวทางของ คุณพ่อเนาะค่ะของพ่ออ้วนในงวดวันที่17มกราคม2568คลิปนี้เป็นคลิปที่2ของสุดท้ายค่ะมาตามคุณพ่อเนาะค่ะก็ขอให้มีโชคมีลาภในรางวัลใหญ่กับคุณพ่อสุขูสุคนค่ะ
อืม
งวดวังหันทั้ง2คลิปค่ะท่านผู้ชมคุณพ่อให้15มาเนาะคุณพ่อเนาะ
เออ
1551เข่าของคุณพ่อทั้ง2คลิปเน้นๆพร้อมเนาะค่ะคุณพ่อให้แบบเน้นๆเนาะค่ะ1551ค่ะ งวดนี้ก็ขอให้มาขอให้ปังขอให้เขา3ตัวอีกค่ะท่านผู้ชมค่ะคุณพ่อมีหยังเพิ่มเติมบ่คะ
บ่แล้ว
มีซ้ำนี่เนาะ
เออ
ค่ะรบกวนเวลาคุณพ่อสักพักแล้วค่ะให้คุณพ่อไปพักผ่อนค่ะขอบคุณพ่ออ้วนได้หลายค่ะบ่แพงแนวทางขอบคุณค่ะมาสรุปแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของพ่ออ้วนค่ะในงวดวันที่17มกราคม2568นี่ค่ะคลิปนี้เป็นคลิปที่2โค้งสุดท้ายค่ะพ่ออ้วนเพิ่นฝัน
อืม
ยาวเติบค่ะท่านผู้ชมแต่สิย่อสั้นๆเนาะค่ะฝันว่าไปถามราคา ตำบักฮุงเพิ่นว่าค่ะไปถามน้ำผู้เฒ่าเพิ่นว่าผู้เฒ่าเป็นผู้เฒ่าผู้ชายเนาะค่ะถามว่า บักฮุงนี่ขายครกละจักบาทเพิ่นถามเนาะค่ะตำบักฮุงขายครกจักบาท ผู้เฒ่าผู้ชายก็เลยตอบว่าครกละ30 บาทเพิ่นว่าค่ะ พ่ออ้วนก็เลยว่าตำให้แน่ครกนึงเพิ่นว่าค่ะ ผู้เฒ่าผู้ชายก็เลยตำให้เพิ่นว่าค่ะตำให้แล้วก็เอาไปห้อยไว้อยู่เทิงๆผุนเพิ่นว่าตำมัดใส่ถุงให้เรียบร้อยไปห้อยไว้เทิงๆเพิ่นว่า พ่ออ้วนนี่ก็เลยเอาไม้ต่อยเอาลงมาเพิ่นว่าหลังจากนั้นก็หูเมื่อเพิ่นว่าพ่ออ้วนว่าเลขนี่ น่าจะอยู่บนเพิ่นว่าค่ะน่าจะอยู่บนเนาะค่ะ เพิ่นตีให้เนาะค่ะแนวทาง930เพิ่นว่าค่ะเก้านี่ตีมาจากผู้เฒ่าเพิ่นว่าผู้เฒ่านี่น้ำเก้าแท้เพิ่นว่าแล้วก็30นี่เป็นราคาของตำบักฮุงเนาะค่ะโคกละ30บาทเพิ่นว่าค่ะ เพิ่นก็เลยให้เป็น930เลข3โตวค่ะโตกันเนาะค่ะโตกันเพิ่นว่า เก้ากับหกมันตัวเดียวกันอาจสิกลับหัวก็ได้เพิ่นว่ากลับไว้นำแน่เพิ่นว่า6เพิ่นว่าค่ะเพิ่นก็เลยให้เป็น630นำเนาะค่ะ แล้วก็30เน้นๆเนาะค่ะวงกลมให้เนาะค่ะเลขผีบอกเลยเพิ่นว่าค่ะ คนที่ตำบักฮุงให้บ่แม่นคนแท้เพิ่นว่าเป็นผีแท้เพิ่นว่าในฝันเนาะค่ะเพราะว่า ฝันเห็นนี่บ่ฮู้จักไผจักคนเพิ่นว่าค่ะในความฝันนี่ ราคาตำบักหุ่ง30 บาทเนาะค่ะ เป็นเลขผีบอกเพิ่นว่าเพราะว่าผีบอกว่าคกละ30เพิ่นว่าค่ะ เพิ่นก็เลยให้30มาเนาะค่ะโตกลับค่ะโตกลับกลับนำเพิ่นว่า03เนาะค่ะเป็นแนวทางของพ่ออ้วนในงวดวันที่ 17 มกราคม 2568 นี่ค่ะ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านเนาะค่ะ มีโชคมีลาภเป็นรางวัลใหญ่กับคุณพ่อสุขูสุคนค่ะ แต่ก็อย่าลืมตัดกับหมุนนำเด้อค่ะกันไว้ค่ะถ้าคลิปนี้ท่านผู้ชมชื่นชอบหรือว่าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งให้กับสาวหนิงพารวยนำในเด้อค่ะ คลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ คลิปหน้าพอกันใหม่ขอบคุณค่ะ